สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ผมอยู่เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษนะครับพาทุกท่านมาดู บรรยากาศของการหาปลาที่เขื่อนราษีไศลกันนะครับคุณผู้ชมครับนี่ก็เป็นชาวบ้านนะครับมาหาปลาบริเวณเขื่อนราษีไศลนะครับ เขื่อนราษีไศลก็มีประตูระบายน้ำ7บานด้วยกันนะครับคุณผู้ชมครับ แต่วันนี้นะครับเปิดประตูระบายน้ำแค่3บานนะครับนี่ครับ1บานอยู่นี่นะครับแล้วก็อีก2บานทางด้านโน้นรวมเป็น3บานนะครับเปิด3บานปิด4บานนะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งวันนี้ปลาเยอะเลยนะครับสังเกตดูปลากระโดดขึ้นน้ำนะครับแล้วก็มีชาวบ้านนะครับมาหาปลากันอยู่ทางด้านโน้นนะครับคุณผู้ชม นี่ครับชาวบ้านมาหาปลากันบริเวณ ท้ายเขื่อนกันเยอะเลยนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวไปดูปลากระโดดนะครับคุณผู้ชมครับตรงนี้ ปลากระโดดดงเดงดงเดงเลยครับพี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งนะครับปลากระโดดหลายครับคุณผู้ชมครับ นะครับเปิดประตูระบายน้ำ3บานครับเขื่อนราษีไศลมือนี้ เขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษครับ พี่น้องสังเกตเบิ้งได้ครับปลากระโดดดงเดงดงเดงเลยครับทั้งหมด ทั้งคนเพื่อจะหาปลากันนะครับพี่น้อง มื้อนี้คนหาปลากับบ่ค่อยหลายปานใดนะครับบ่หนาตานะครับพี่น้องครับ ครับ ก็มีบางพอสมควรนะครับ นี่ครับ ข้างบนก็ซ่อมแซมเขื่อนอยู่นะครับข้างบน โอ้ปลากระโดดครับพี่น้องครับดงเดงดงเดงเลยครับ สังเกตเบิ้งได้ครับผมเสียเบิ้งปลากระโดดครับ เปิดประตูระบายน้ำ3 บานนะครับพี่น้องครับมื้อนี้ เป็นจังไดครับหมานบ่ครับมื้อนี้
บ่ครับบ่
บ่
ซื้อลอกไม้นี่ครับ
บ่โหฮัตมาบ่มันขาดบ่หรือจังไดลอกพังบ่อ๋อไปซื้อในราศีเฮานี่บ่
ครับผมซื้อราศี
ครับ นะครับพี่น้องครับ บรรยากาศของการหาปลานะครับเขื่อนราษีไศลครับ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษครับพี่น้องครับ ทั้งนี้เป็นกับวานกันแล้วนะครับวานหาปลากันแล้ว เอ้าเป็นจังไดครับถือบ่หมานบ่
ผมไปไก่แหเพิ่น
อ๋อก็เลยสิฟ้าเอาขึ้นบ่
เอาลบมาพี่
เอาละครับพี่น้องครับ บรรยากาศโอ้ปลากระโดดหลายครับพี่น้องครับคุณ เอาละครับพี่น้องครับให้ทุกท่านชมบรรยากาศเพียงเท่านี้เนาะครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ